สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน ด่วนออกคำสั่งห้ามดำเนินคดีเรียกเบี้ยชรา วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สืบเนื่องจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นในโลกออนไลน์ กรณีกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้มีหนังสือแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในหลายๆรายตามที่นำเสนอข่าวไปนั้น ล่าสุดนายประยูรรัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความสำคัญว่า ตามที่ปรากฏข่าวในสื่อต่างๆ ว่ามีผู้สูงอายุเรียกเบี้ยยังชีพคืน เนื่องจากเป็นผู้รับบำนาญหรือบำนาญพิเศษนั้น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอเรียนให้ทราบว่า ขณะนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนคลายความกังวลใจในเรื่องที่เกิดขึ้น จึงขอให้จังหวัดแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ชี้แจงความเข้าใจประชาชนให้ทราบว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าว สอง กรณียังมีระยะเวลาดำเนินการที่ไม่ส่งผลกระทบทางกฎหมาย ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้วิธีการเจรจาสร้างความเข้าใจ โดยชะลอการดำเนินคดีไว้ก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ